คืนนั้นเป็นคืนที่ดาวเต็มฟ้า แต่กลับรู้สึกหนาวเหน็บกว่าปกติ อากาศเย็นเยือกที่แทรกซึมเข้าถึงกระดูกนั้นแปลกประหลาด ทั้งที่เพิ่งจะเข้าสู่ช่วงต้นฤดูหนาวไม่นานนัก ฉันจำได้ว่ากำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ริมหน้าต่างห้องสมุดเก่าแก่ประจำเมือง บ้านหลังนั้นเป็นมรดกตกทอดจากรุ่นสู่รุ่น มีเรื่องเล่าขานมากมายเกี่ยวกับความลึกลับที่ซุกซ่อนอยู่ภายใน แต่ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติจนกระทั่งคืนนั้น ทันใดนั้นเองเสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้น ฉันเหลือบมองไปรอบๆ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น กลิ่นอายประหลาดคล้ายกลิ่นโลหะจางๆ ลอยมาปะทะจมูก ฉันคิดว่าคงเป็นแค่จินตนาการของตัวเอง แต่แล้วเสียงเคาะก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้หนักแน่นกว่าเดิม พร้อมกับเสียงฝีเท้าที่ย่องเข้ามาใกล้ ฉันลุกขึ้นยืน หัวใจเต้นระรัวเหมือนกลองรัว ประตูห้องสมุดที่เคยปิดสนิท ค่อยๆ แง้มเปิดออก ช้าๆ เผยให้เห็นเงาร่างสูงโปร่งในชุดสีดำทะมึน ดวงตาของเขาเรืองแสงสีแดงฉานภายใต้ความมืด ปลายจมูกของเขาขยับเล็กน้อย ราวกับกำลังสูดดมกลิ่นบางอย่าง ฉันยืนนิ่งแข็งทื่อ สมองประมวลผลไม่ทันว่าสิ่งที่เห็นคืออะไร เขาค่อยๆก้าวเข้ามาในห้องอย่างเงียบเชียบ ไม่มีเสียงฝีเท้าให้ได้ยิน ราวกับร่างของเขาไม่ใช่ของมนุษย์ธรรมดา ความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านรอบตัวเขาทำให้ขนลุกชันไปทั้งตัว ฉันสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ทรงอำนาจและน่าสะพรึงกลัว ทันใดนั้นเองร่างของเขาก็พุ่งเข้ามาหาฉันอย่างรวดเร็ว ฉันพยายามกรีดร้อง แต่เสียงที่ออกมากลับแหบพร่าจนแทบไม่ได้ยิน ภาพสุดท้ายที่ฉันเห็นคือ ดวงตาคู่เดิมที่ทอประกายวาวโรจน์ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดดับลง เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันตื่นขึ้นมาบนเตียงของตัวเองในสภาพอ่อนเพลียอย่างประหลาด มีรอยช้ำจางๆที่ลำคอเหมือนถูกบีบรัดอย่างแรง แต่ที่น่าสะพรึงกลัวกว่านั้นคือ รอยแผลเล็กๆสองรอยที่ปรากฏขึ้น ราวกับถูกของมีคมกรีดลงไปบนผิวหนัง ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้นมาก่อน เรื่องราวของคืนนั้นยังคงตามหลอกหลอน ภาพดวงตาเรืองแสงและกลิ่นอายประหลาดเหล่านั้นทำให้ฉันไม่สามารถลืมเลือนไปได้เลย ตำนานผีดูดเลือดที่เคยคิดว่าเป็นเพียงนิทานหลอกเด็ก กลับกลายเป็นความจริงอันน่าขลุกที่ฉันต้องเผชิญ และมันได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันไปตลอดกาล